อันนี้นะครับ อันนี้เรามารับรถนะครับสำหรับ Porsche นะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง Targa โฟร์ เอส นะฮะ หลังจากที่ติดตั้งเปลี่ยนสีรถนะครับ คันนี้จากสีเดิมเป็นสีเทา Canyon Grey ก็ยังคงเป็นสีเทาเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเทาที่เฉดเข้มขึ้น แล้วก็มีเอฟเฟกต์อยู่ในตัวสีด้วยนะครับสำหรับตัวนี้จะมีเอฟเฟกต์ที่มี สีออก ม่วงผสมเขียวนะ คล้ายๆเปลือกทับทิมนิด เวลาเจอแสงแดดเนี่ย รับรองว่าแตกต่างแน่นอน และในส่วนของการติดตั้งนะครับ ไม่มีการรื้อรถนะครับ เช่นหลายๆคันที่มีปัญหาเรื่องของมือประตูมือจับ ยิ่งคันนี้นะฮะ ไม่ต้องรื้อเลย เพราะว่ามันไม่เป็นเบ้าแล้ว แล้วก็ง่าย แล้วก็จะบอกว่าเนียนมากนะ ดูสิ ถึงมาถึงแม้ว่างานจะไม่รื้อนะครับ แต่ว่าสวยงามจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ทุกคันไม่รื้อนะครับ ข้อดีของการไม่รื้อคืออะไรนะฮะหนึ่งเลยตัวรถไม่ไม่ช้ำจากการรื้อนะครับสองนะครับ ตอนเรารีมูฟสติกเกอร์ออกเนี่ยรถก็ไม่ช้ำเพราะว่าเราไม่ได้รื้อในตอนติดตั้ง ตอนออกก็สามารถรื้อได้ง่ายนะฮะ หมดจดไม่มีค่าสติกเกอร์เก็บไว้ด้านในด้วย โอเค อันนี้ก็คือเป็นเทคโนโลยีใหม่หรือว่าประสบการณ์ในการทำงานของร้าน Lucky Speed นะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลารับรถนะ เดี๋ยวเราจะพารถคันนี้ไปเคลือบผิวกันอีกหนึ่งที หลังจากที่เขาเซ็ตตัวได้ดีแล้ว ตอนนี้ก็เซ็ตตัวกันค่อนข้างโอเคนะ ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ work นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับ ที่เราเอามาหลังจากรับรถคันนี้ก็จะเป็น Jaguar เอ็กซ์ เจ แอล ด้วย โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต จบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ